โบฮะเดี๋ยวค่อยไปใส่ปลายทางออกนะฮะ เพราะรถนี้ค่อนข้าง sensitive นะฮะพังง่ายนิดหนึ่ง รถคุณปู่นะเป็นไงป้ายทะเบียนฟูลลิ่งสุดยอดป่ะโอ้โหโอ้โหโอ้โหกระโดดกระโดดจึงจังจึงจัง โอ้โหโอ้โหโยกหนักมากฮะ ใส่เทอร์โบไปเลยวิ อุ้ย ไกลเลยรอบนี้ไกลเลยฮะ โอ้โหหมุนไกลเลยฮะ โอ้โหโอ้โหโอ้โหพอแล้วพอแล้วมันเหวี่ยงบ้างฮะโอ้โหหมุนแรงมากนะ ดูสภาพครับตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด <laughs> คนขับอยู่ไม่ติดรถแล้วเนี่ยโอ้โห ฟิวปั๊ม สภาพรถคือกระจายอะเป็นสิ่งเสียงฮะ จากสิ่งเสียงก็ถูกบดละเอียดเป็นปุ๋ยผงนะฮะเป็นห้ามุงไปเลยกู โอ้โหไหลไหลไหล แต่สภาพคนนี่คือหัวหลุดแล้วน่ะ